สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสมุนไพรข้างทางอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือต้นจิงจ้อหรือว่าต้นห้าแฉกห้าเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เป็นดอกสีเหลืองๆอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ดอกตูมๆนะคะ ที่ยังไม่บานค่ะ จะมีขนหน่อยๆนะคะ ใบของเขานี่ก็จะเป็นแฉกๆมีขนเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่มากมายตามข้างทางเลยค่ะ จะเป็นดอกในช่วงช่วงเดือน ธันวาถึงมีนาค่ะ ที่เห็นเป็นดอกนะคะ แต่นี่พอเริ่มจะแล้งๆอะค่ะ ดอกก็จะเยอะหน่อยค่ะ นู่นค่ะ ไปถึงด้านบนโน้นเลยค่ะ ดอกจิงจ้อนี่นะคะ เขาจะนำมาส่วนใหญ่จะนำมาทำเป็นยาสมุนไพรค่ะ เอามาเป็นยาขับปัสสาวะ หรือว่าช่วยให้เป็นยาแก้เจริญอาหารนะคะ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ เราเห็นเป็นพืชข้างทางอย่างเงี้ยนะคะ แต่ประโยชน์ของเขามากมายเหลือเกินค่ะ นี่ค่ะ เกสรนะคะ แมลงจะมา ตอมเกสรอยู่ค่ะ สวยนะคะ เวลาไป ข้างทางเรา ไปเจอนี่จะเห็นดอกจิงจ้อนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เลื้อยง่ายปลูกง่ายนะคะ ก็เป็นช่วงเช้าๆนะคะ ที่จะเริ่มบานนะคะ แล้วพอบานปนกับดอกตำลึงตรงนี้จะสวยมากเลยค่ะ ด้านหน้าถนนก็เยอะนะคะ แต่เสียงรถมันดังไปหน่อยอะ ปลูกง่ายโตเร็ว อันนี้มันมันงอกขึ้นเองนะคะ ตามข้างทางไม่ได้ปลูกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นอกจากว่า เป็นไม้ข้างทางแล้วนะคะ มันยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามนะคะ เป็นดอกไม้ฤดูแล้งที่สวยชนิดหนึ่งค่ะ